สสส.ร่วมกับภาคีเครือข่ายจัดงานวันหยุดไซเบอร์บูลลี่สากล 2025 ภายใต้แนวคิดเคารพกันทั้งบนจอและต่อหน้า เพื่อปลุกสังคมให้ตระหนักถึงปัญหาไซเบอร์บูลลี่ในยุค AI โดยมีกิจกรรมที่น่าสนใจ เช่น การบรรยายเรื่องการปกป้องเด็กจากภัยออนไลน์ การแชร์ประสบการณ์ตรงจากเป๊กผลิตโชค พร้อมเชิญชวนร่วมรณรงค์ผ่านแฮชแท็ก #StopCyberbullying
ใช่ครับ ก็วันนี้นะครับทาง UNICEF เนี่ยนะครับก็ ผมขออนุญาตมาเป็นตัวแทนของ UNICEF นะครับมาพูดเรื่องของการ stop bully ผู้คนคนอื่นนะครับ
อา
ทั้งในเรื่องของแบบ ต่อหน้าหรือว่าในโลกไซเบอร์นะครับ
อา
ก็จริงๆแล้วอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้มีความเท่ ไม่ได้มีความมันไม่ได้มีความเท่หรือมีความ มันไม่ได้มีประโยชน์อย่างไรเลยนะครับจริงๆแล้วการที่ทำให้ผู้อื่นรู้สึก
อืม
ไม่ดีนะครับก้าวล้ำเส้นของผู้อื่น ไม่มันจะไม่สมควร
อืม
และอีกหน่อยมันจะเป็นเรื่องของทาง กฎหมาย
อือฮึ
นะครับว่าการที่เราบูลลี่ ในโลกไซเบอร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันจะเป็นเรื่องของ
อา
สิ่งที่เรา ควรหยุดได้แล้วนะครับหยุดแล้วดียังไงต่อสังคมดีมากนะครับเพราะจริงแล้วในอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะครับสำหรับในอินเทอร์เน็ตแล้วเนี่ยนะครับก็คือการที่เราใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยนะครับมันมีทั้งสิ่งที่มันมีประโยชน์นะครับและไม่มีประโยชน์หมายถึงว่า
อืม อืม อา มีข้อดีข้อเสีย
ใช้มันมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันอยู่ที่ว่าเราเลือกจะใช้ให้มันเป็นยังไงนะครับก็จริงๆแล้วประโยชน์มีมากมายนะครับแต่จริงๆเราเริ่มต้นแค่ ว่า
อืม
เรา อย่าไปยุ่งกับคนอื่นดีกว่าผมเนี่ยโดนตั้งแต่เด็กตั้งแต่เล็กเลยนะครับตั้งแต่เข้าวงการจนป่านนี้ก็โดนทุกครั้งนะครับ
อาไอ เออ
ผมก็ต้องทำให้ทุกอย่าง มันปกตินะครับอย่างจริงๆแล้วคนที่ทุกคนที่พูดว่า ไม่เป็นไรหรอกอย่าไปฟังเขาเลย ฟังแล้วฟัง ผ่านๆแต่ก็ลืมอย่าไปยุ่งกับเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆมันยากที่จะทำอย่างนั้นนะครับ
อืม
มันในเมื่อวันหนึ่งที่เรารับฟังมาแล้วเนี่ย มันอยู่ในใจเรา มันก็ยากที่จะเอาออกไป
เอออัน
ได้
อันจริงอย่างเรื่องไหนที่แบบว่าเราแบบมันจี๊ดใจเรามาก
มันก็มีทุกเรื่องเลยครับตั้ง เรื่อง ผมโดนทุกเรื่องจริงๆนะครับตั้งแต่ รูปลักษณ์ นู่นนี่นั่นแต่ที่แรงก็คือมี อย่างการที่เราโดน ขู่ ที่จะทำร้ายอะไรเงี้ย อันนั้นก็เป็นเรื่องที่ แรงเกินไปที่เราจะ
อืม ไอ
รับแน่นอนอยู่แล้วนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วพอเราได้รับอะไรบางอย่างมาอยู่ในใจเราแล้วเนี่ย มันเหมือนมันไม่ใช่คอมพิวเตอร์ที่จะกดแบบ
ดีๆไปเลย
delete หายไปมันเราก็ได้แต่บอกว่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคโอเคโอเค
อืม
แต่จริงๆแล้วมันอยู่กับเราตลอดไปและไม่รู้จะเอาออกได้เมื่อไหร่ อะไรเงี้ยนะครับก็ อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วคนที่ พูดแบบเนี้ย ก็ ลองนึกถึงใจเขาใจเรา
อ่า
นะครับ ว่าเขาแล้วเขารู้สึกยังไงถ้ามีคนไปว่าคุณแบบนั้นอะไร
มันทำให้เป๊กจิตตกไหม
จิตตกครับ จิตตกเลยนะครับก็ บางครั้งท้อแท้แล้วก็เสียใจน้อยใจเลยว่าแบบ เราเป็นขนาดนั้นเลยเหรอเราแย่ขนาดนั้นเลยเหรอที่จะ มาว่าเราขนาดนี้หรืออะไรเงี้ยนะครับมันทำให้คนอื่นรู้สึกนะครับพี่
อืมให้
เราก้าวข้ามผ่านมันมาได้ยังไงหมายถึงว่า ในความคิดเราอะ
บางทีผมอาจจะต้อง หยุดเล่นโซเชียลชั่วคราว
ชั่วคราว
นะครับ ก็เป็นการ healing ใจตัวเอง นะครับเพราะว่าถ้าในอินเทอร์เน็ตตอนนี้มันมีแต่เรื่องที่จะ มันเรื่องแย่ๆเต็มไปหมดต่อเราในการใช้ชีวิตของเราทำให้ชีวิตของเรามันลำบากเกินไปที่จะมันจะ handle ได้เราเลือกที่จะอาจจะไม่ได้ใช้อินเทอร์เน็ต ในสักพักหนึ่ง healing ก่อนเมื่อใดที่เราแข็งแรง
เราพร้อม
พอที่จะพร้อมที่จะเข้าไป
อืม
เราก็ไปครับเพราะว่าจริงๆแล้ว ก็ต้องบอกได้ว่าทุกวันนี้อินเทอร์เน็ต เป็นอะไรที่อยู่ในชีวิตประจำวันของเราอยู่แล้วนะครับ เราต้องใช้มัน ใช้ทำงานใช้นู่นใช้นี่นะครับผมเองก็ต้องใช้เหมือนกันใช้ทำงานแล้วก็ใช้โปรโมทเพลงโปรโมทอะไรแต่เราเลือกใช้ในสิ่งที่
อ่า
ควรที่จะทำได้เหมือนกัน
อ่าจริง
ทำไมเราเลือกที่จะไม่ตอบโต้
ผลิตเลือกที่ว่าจะไม่ตอบโต้เพราะว่าจริงๆแล้วไม่รู้จะตอบโต้กับใครก็ไม่ทราบที่อยู่ในอินเทอร์เน็ตไม่มีตัวตน เขาชื่อคนนี้เขาชื่อ จิบบี้สมมตินะครับ
ๆอาจิมมี่ไปอ่ะโอเค
ไม่รู้จะไปสู้ทำไมใช่ไหม
จิบบี้ ผมก็ไม่รู้ผมจะไป
เปล่าประโยชน์
เปล่าประโยชน์ มันไม่รู้จะไปพูดกับจิบบี้ ว่าจิบบี้กลับแล้วจิบบี้คือใครเนี่ย
เออ
ผมรู้สึกว่าผมเฉยๆดีกว่านะครับรอให้จิบบี้หมดแรงที่จะด่าเราแล้วก็แบบค่อยหยุด
ก็ไม่รู้ เรียก
แต่การ
เออ
ว่าให้ด่าแล้วเหนื่อยไปเอง
ให้จิบบี้เหนื่อยไปเอง
ที่เราเก็บมันทำให้สะสมกลายแบบเครียดจนเป็นซึมเศร้าอะไรเกิด
เป็นเหมือนกันนะครับผมก็เป็นคนหนึ่งที่รู้สึกว่าผมรู้สึก กลัวไปหมดแล้วครับกลัวโลกไซเบอร์กลัวที่เวลาสมมติถ้าเกิดมีเรื่องราวอะไรดีๆนะครับที่อยากจะอ่านหรือมีผลงานของตัวเองที่ออกมาแล้วผมอยากจะรู้สึกว่ามีอยากทราบ feedback จริงๆแต่ ในนั้นมันจะมี อาจจะไม่ได้มีเยอะแต่พอมันมีแล้ว มันก็กระแทกใจแล้วก็แบบ ไม่อ่านแล้วดีกว่า
อะอย่างจริงๆหลายคนเคยถึงขั้นเครียดถึงขั้นไปปรึกษาจิตแพทย์หรืออะไรอย่างเงี้ยมันเป็นขนาดนั้นเลยเรา
กลัว
ถึงขั้นนั้นไหม
ก็อาจจะไม่ถึงขนาดนั้นนะครับแต่ว่า ปรึกษาเพื่อนๆพี่ๆที่ผ่านมา
ค่ะ
โตมาแล้วผ่านช่วงนี้ได้อย่างพี่เบิร์ดนะครับเคย สอนผมไว้อะไรอย่างเงี้ยนะครับว่าการใช้ชีวิตแบบนี้แบบต้องทำยังไงบ้างให้ดีที่สุดแล้วนะครับเราก็ได้เอาคำสอนของพี่เบิร์ด
ว่าไงบ้าง
อะไรอย่างเงี้ยมาใช้เพราะพี่เบิร์ดก็จะเป็นห่วงอะไรอย่างเงี้ยตลอด
เรียกว่าคำแนะนำพี่เบิร์ดช่วยได้
ช่วยได้ครับพี่เบิร์ดเป็นคนที่เป็น role model ของศิลปินทุกคนนะครับในแกรมมี่หรือในทุกที่ก็ตามนะครับก็
อืม
ดังนั้นก็อาจจะต้อง ใช้สิ่งที่พี่เบิร์ดช่วย
เอออ่ะสุดท้ายแล้วให้เป๊กฝากหน่อยกันให้แบบหยุดซะละหยุดกัน
สอน
วอนหยุดกันไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย
เถอะเออ
หยุดนะครับ
ต่อหน้าแล้วก็โซเชียล
โอเคทุกคนนะครับก็วันนี้นะครับเป็นวัน Stop Bullying Stop Cyber Bully Day นะครับผมอยากให้ทุกคนนะครับ ลอง คิดดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าการว่าคนอื่นมันดีตรงไหนมันเท่ตรงไหนนะครับผมก็ ไม่ทราบว่ามันเท่ตรงไหนไม่คิดไม่ออกเหมือนกันนะครับวันนี้เป็นวันดีเลยนะครับที่ทุกคนอาจจะคิดได้ว่า มันก็ไม่ได้มีความเท่แล้วมันทำให้ทุกคนตกอยู่ในความทุกข์ดังนั้น เราจะทำไปเพื่ออะไรเรามาทำให้สังคม happy ดีกว่าหรือลงอะไรหรือโพสต์อะไรที่มันมีประโยชน์ดีๆมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าจะลงคอนเสิร์ตผมก็ได้
อืม อ่า เออ